สวัสดีสบายดี
น้อยเดียวโลหนึ่งก็ได้
ทักทายเด้อจ้ะมื้อนี้อันน้องเพิ่นมาแตะบ้านน้องเพิ่นมาแตะบ้านเพิ่นซื้อของสำมาพัดสำมาเพมาเนาะมีหอยนี่นะน้องสาว
จ้า
ชักกะโตกใหญ่กลัวกลัวเอื้อยสำนักเอื้อยตัวน้อยๆนึงเนาะเพิ่นซื้อหอยมา มาแตะบ้านเพิ่นแต่มาหอยเมื่อคืนนี่เนาะนี่
โอ้ย เมื่อย
เมื่อยเพิ่นว่าแต่มาหอดก็มีหน่อไม้มีหยังได้สารพัดบ้านเฮาหั่นแหละ หอมผักหอมป่นเนี่ยมากเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไปซื้อของกินมาเฮ็ดสู่เพิ่นกิน
รอ ลองก็ได้น้อยหนึ่ง
สิ ซื้อเนื้อมาต้มสู่เพิ่นกินเนาะซื้อเนื้อมาซอยจุ ซอยจุแล้วก็ ลาบมานี่เนาะเฮาสิลาบกินเนาะมื้อนี้เนาะ เออลาบเอาไปบ่าวเพชรแล้วเด้อซั่นเอากาแฟไปให้เราได้บ่ มากับ อันผัวเพิ่นเนาะเพิ่นนอนอยู่ผู้นั้นเพิ่นเมื่อยเพิ่นเฮาก็สิเตรียมกับข้าว
ตอนนี้ก็นอนอยู่ อยากเอาของไปล้างปาก
กับข้าว
เอาปากเอายังไปล้างก่อนเนาะ
ไปล้างหอยหอยหอยนี่ค้างไว้เนาะ หอยหน่วยบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ บ่ได้กินเฮิงเลยค่ะบางหันกินน้ำบ๊อบบี้อยู่ บัดนี้เสียบ๊อบบี้มากินได้บัดนี้ กับเส้นมันกันของบ้านเฮาแซ่บคือหยังนี่พูด แซ่บเลยพี่น้องสิต้มกินมื้อแลงนี่แหละ บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นแหละมีสองมื้อนั่นแหละ ไป อันนั้นกับผัว ผัวสามีอันหยังเขาเอิ้นมาแฟนเนาะผัวนั่นแหละ พ่อซะน้ำตาลพ่อน้องน้ำตาลน้องอ่ะ เดี๋ยวสิไป ล้างผักล้างยี่ก่อน ให้กับข้าวสุนงสุนงกินโอ้ยขายต่างกล้องก็ดี คืออยู่ได้นี่ หน่อไม้ใส่หน่อไม้ดองพี่น้องหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองน้องคนนี้มาฝากแต่บ้านพุ่น บ้านเฮาของบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆมีพี่ก็มีอยู่ มีพี่ก็มีแต่มันบ่แซ่บคือของบ้านเฮา ไปหาร้าน เนื้อก่อนแม่200ส้ม200กว่าบาท
อือฮึ
หน่อยเดียวนะ จะสิซอยจูบ่
แก้วมันขมกิน
ยาขมๆอันนี้ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังบัดนี้ ไปเดี๋ยวสิไปหาร้านเดี๋ยวจะคอยมาก่อยเอา
มันไม่ใช่ ผลผิดของสงฆ์ที่ต้องไปเรียนรู้แต่อย่างใด แต่อยู่ดีๆ
หั่นเนื้อจ้ะพี่น้องก้อยเนื้อลาบเนื้อ ซอยจุสู่น้องกินน้องมาแตะบ้าน ว่าแต่มาฮอดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มา เพิ่นสิเข้ากรุงเทพบ่ได้เพิ่นแบกก่อนหมู่เพิ่นสิไปเฮ็ดงานก่อสร้างเพิ่น เฮ็ดบ่ครบเลยพรม เอาเสียงหน่อยเฮ้ย เจ้าสิลวกข้าวแล้วบ่
อืม ตั้งหัวหน่อย
งามงามพี่น้องเอ้ยเนื้อนี่ กรอบเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ โลละ 180
หัวมันเป็นไม่รู้ว่าหัวมันเป็น
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่เพิ่นสิเข้ากรุงเทพก็เลยว่าแวะก่อนเพิ่นก็เอาของมาฝากแหน่ เพิ่นเอาหอย หอยแหน่พวกเส้นพวกหยังของบ้านเราผักหอมผักหอมเนาะ เครื่องในสิต้มนี่เดือดเดี๋ยวบ่นี่น้ำอยู่ห่า ซอยจุบางๆก่อน ซอยให้บ่าวเพชรเฮ็ดให้บ่าวเพชรกินก่อนจุนี่ ก็พอใส่น้ำตาลพ่อน้องน้ำตาลก็มักกิน ก็บ่มักปานใดดอกเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นกินได้อยู่ ซอยจั่งใดเด้จั่งสิงามๆแผ่นใหญ่ๆ โอ้เป็นตาแซ่บ กินแล้วเพิ่นก็สิไปต่อบัดนี้สิไปอยู่แถวใดนะ แถวมหาไชพู้นแหละ เฮ็ดงานก่อสร้างงานเก่าของเพิ่น อุ้ยเฮ็ดแซ่บงามเลยนี่เป็นตาแซ่บเลี้ยงเป็นแบบนี้ อยู่ห้องก็ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่ห้องน้อยๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพวกโทรศัพท์จะมาเบิ่งให้โทรหาป้าโบ ให้บ่เบิ่งเขาเดียว น้ำเดือดแล้วบ่ดีค่ะ ฮัลโหล เฮ็ดหยัง
มันจะได้จ้า
เฮ็ดหยัง
นั่งอยู่จ้า
มากินข้าว กินข้าวลงมาเด้อ มากับอีบ๊อบ มาเด้อ มาเด้อ อีนี่มา นี่มา มากิน มากินนี่ นี่
กินอีหยัง
ซอยจุลาบเนื้อนี่มาไว้
โอ้ย ลาบเนื้อประเทศไทย
เอาหยัง เจ้าสิกินอีหยังสะ ลาบเนื้อประเทศไทย สิลาบเนื้อประเทศลาวว่าซะ
ว่าอีนี่เอามา
บ่ ป้าไปสิไปเอาเนื้อมาแต่บ้านพุ้น
เออ เออ จะได้ว่าสิไปหรอ
จะบ่มาบ่
เออ ไป ไปอยู่ อีน้อยมันนอน เดี๋ยวมันสิกินนมนอน จะได้สิไป
ก็ไปมาก็มา อีบ๊อบมาก็ได้ คันจะมาก็มาโลด มา มากินนี่ แล้วก็มาเฮ็ดซอย <laughs> เฮ้ย บ๊อบ
เออ
มา มาโลด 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 คันจะบ่มา อีบ๊อบมาเฮ็ด อีบ๊อบมันมาเฮ็ดน่ะ มากิน ให้นั่งกินซื่อๆ แหละ บ่ให้เฮ็ดดอก
จ้า จ้า
ซ้ำนี่แหละ
เออ จะได้ไป เอากินลูกก่อน
อุ้ย สมหอนแท้พวกมึง
ต่อไป
มีมี
สวัสดีจ้า
น้องมีมีมาห้องเด้อมื้อเด้อ มาต้อนรับแขกมาจากบ้านเฮา มาด่าไผมาฮะ เอิ้นจังได๋เฮ้ย มันเอิ้น
ไปเอิ้นน่ะสาว
สาวบ่ สาวเลยเนาะ
เอิ้นแม่เพิ่น
เออ เออ มีมี สวัสดีค่ะ คนสวย เอ้ย เฮ็ดคือลืมกันนี่ เฮ้ย บ่ได้เห็นหน้ากัน 5 นาทีอีก จะบ่บีมากินปะ บ่ได้มาบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง อีแม่มานำหลัง
เออ มากินชุมนุมกันแน่นี่เฮ้ย ก็ไปห้องบ๊อบบี้ได้ อันเอฟซีเพิ่นก็เว้าให้เนาะ ว่าเฮาไปบุญไปบ้ายเพิ่นได้ มันบ่แม่น บัดนี้ก็เลยให้บ๊อบบี้มาห้องเฮาซะบัดนี้ เออ ก็เลยให้บ๊อบบี้มาหาอันกินก้อยกินลาบ เพราะว่าเฮาอันน้องเพิ่นมาจากบ้านนะ เฮาก็สิซอยจุ บ๊อบบี้กินบ่จุ
กินได้แห้งแสบ
โอ้ย บ๊อบบี้ชอบจุ นี่มีคนอันกินจุเลย กินจุเป็นมัวเฟสแล้ว
กินซอยจุอยู่ห้องอีกง
ไอ้ชะย้อหญิงย้อย้อ สวัสดีค่ะก่อนย้อ สบายดี นางเอกซอง
มาเด้อ มากิน
อาจึงจ้า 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 ร้านมาห้องแวะมื้อนี้
อีแม่ข่อยว่า แม่เอานมแน่ มันไปบ่โดนดอก
เฮ้ย สิเป็นเพิ่นย้าน ย้านตั้งแต่ร้านเพิ่น
มันฮ้อน
ฮ้อน
ใส่เกลือ
เกลือกันเด้อ ล้างก่อน นี่
ไอ้หนู
ป้า
ก็จะมานํอยู่บ่เอามา
ไอ้ป้ามาเอ็ดกินโทษไอ้ป้ามาเอ็ดกินแต่บ่าเฮ้ย
จะเป็นคมข่อยได้เฮ้ย FC ซะอันนี้เบิ่งนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อเพิ่นเฮ็ดสบายดีเด้อ
เออป้าบน ให้ป้ามาเฮ็ดสู่อันกินได้เอ้ยเลยหนูไผเฮ็ดกิน
โอ้ยหาข่อยบ่เหี่ยว
น้องมาแต่ว่าน้องมาให้ป้าไม่เฮ็ดสู้กิน
อืม ก็ให้ได้จังหวะเดี๋ยวมาสาดเขาเฮ็ด
เพราะว่า
คิดว่าได้เอาได้ละหัน
เพราะว่าเป็นตาแซ่บนะ
ให้โทรศัพท์ข่อย
เวลาซุ่มกันอยู่ห้องจะนะปะโอ
เออ
จักแกงหน่อไม้จักตำยังหูเปื่อยสุ่ม อีกตอนปลาแดกปลาตำนะ
เอ้ยคืนคู่มือคืนคู่มือคู่มือแล้วจน FC เบาให้เนาะบอบเนาะ
อืม
จักสิซ้ำไรเด้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเด้อย่ายซะพักกันย่ายมาพี่ซะบอกว่า
ยายนี่ก็บ่มีหม้องนั่งอยู่หันยังบ่ได้นั่งอยู่ตรงอยู่นอกได้มี
เออ กะแม่นแต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาเออ
อยู่ห้องทำบ่
เออ
อยู่ห้องแล้วมันกว้างอยู่นี่มันบ่มีหม่องนั่ง
ถ้าสแตมห่วงแฮงไว้เขาห้องซั่นเนาะเฮงบ่ห่วงข่อยไว้ข่อยเขาห้อง
แต่ข้าวแตะก่อนมันใหญ่อะแต่ข้าวแตะก่อนแต่บ่ได้ให้เข้า
โอ้สูสู
มันเห็นแต่บ่นี่มันเห็นจะมาแต่บ่นี่แต้ม
ห้อง ไป
สู
บ่มันไปโรงเรียน
แตะก่อนน่ะบ่ให้เขาห้อง
สูอีกสู
อืมให้ขาว
ยืนรออยู่นอก
สู
บ่ให้นั่ง
สู
บ่ให้นั่งป้ายั่ว
เออ
ป้าโอยั่ว
เออ
สู
จ้านั่นนะห้องของเพิ่น
บ่ให้นั่งบ่ให้
สิเฮ็ดจั่งใดสิมาสินะ
อันนั้นซอยจุให้สะบอบสะบอบเพิ่นมักกับบ่เผ็ด
โอ้ อันนี้สิก้อยสิละ
อันนี้เฮาก็ก้อยลาบดิบ
จะบ่กินเนื้อบ่
กูก็กินหั่นแหละก็ว่าของมาแต่บ้านนอกมันกินเนี่ย
น่ะของนี่อันนี้คือของโปร อันนี้คือของโปรได้
แล้วคิดว่าได้
ของมาแต่บ้านนอก
ลูกเอ้ย
น้องใหม่น้องมี
หั่นเด้พุละโลยายกันพุละโลหอยหอม
นี่ค่ะ จังว่าจะว่าเออจังว่าก็ยังว่าเบาอยู่ว่าคันสิต้มกินบ่คุ้มแขวกัน
แกงใส่หน่อไม้เนาะ อืมแม่น
ต้องแกงใส่หน่อไม้
แต่ว่าสิเอาข้าวเปียกวันนี้สตูเพิ่นซื้อข้อยก็เลยเอาหอยหอมกับ
บ่ได้เนาะบ่พาดอกเนาะ
จองหั่นเพื่อขั้นแปรนั่นมาลงน้ำกันสิได้หลายเติบอยู่ได้อยู่ดอกซ้ำหนึ่ง
อันนี้บักจองเนี่ยเฮาอยากแต่เฮิงๆแหละ
เออได้ซ้ำหนึ่งแล้วมันผูก
เออมันผูกเพื่อมันผูกโล600,000
บักจองข่อยให้บ่หารซื้อดอกข่อยว่า
อ่า
โลละพัน
นี่มันจะ
ไปซื้อ
สมาหารซื้อบ่าเอ้ยเฮาบ่หารซื้อเฮาว่าเฮาบอก
โลละพัน
ซื้อมาผากเอ้ยผากน้องแน่น้องก็สั่งแน่
เพิ่น
ก็ซื้อดองเบิ่งเนาะเราบ่ได้ซื้อได้
ก็ได้ ซื้อ 300,000เนี่ยมาแบ่งกัน 4คน 5คน
อืมครึ่งโล
มาแบ่งกันครึ่งโล
อันตะกี้หัน
สิเอาไปถิ่มนะจะมาใส่ยังไปใส่หม้อต้มบ่
เอาไปใส่ต้มเออ เนื้อจุพอได้เนาะ
อืมพอแล้วซั่น
ของสิซอยจุ ของสิซอยจุห้องก็แคบๆนึงดอกนั่งเบียดๆกันเอา เพิ่น
อืม
บ่ต้องเฮ็ดนะ
ก็คลิปก็บ่มีเฮ็ดหยังซะ
บ่ต้องเฮ็ดนั่งซื่อๆยังวะ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี
จักหน่อย
สบายดี
FC สุ
สบายดีแม่
เด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
มื้อนี้พาลูกสาวมาอันนี้เนาะสาวกงเพิ่นบ่กล้าขึ้นห้องบ่บี้แต่บ่บี้ก็เลยมาขึ้นห้องทางนี้เนาะซะ
อ เออแม่นแต่ เออเฮาขาดกันบ่ได้แน่
เพราะว่า ข้อยก็คิดฮอดแล้วข้อยโทรหาแล้วเราก็บ่ไปหาข้อยข้อยก็เลยมาหาแล้วซะ มื้อนี้พามิมีมาแล้วก็โทรหาเอาป้าแล้วเนาะมื้อนี้เนาะป้าแล้วมาเฮ็ดอิหยังลาบเนื้อพี่น้องเอ้ย
แบบนี้เนาะ
สูบ่
อันนั้นไผก่อมา
สนี
ซานี่เนาะ
สนีเพิ่นมาเฮ็ดงาน
ขึ้นมากับผัวพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเฮ็ดหาเฮ็ดงาน
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานก่อสร้างพุ่นแหละ
และ สาวกงแล้วก็เลยอันนี้
บ่สิไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ่บ่อยู่วะนะ
อืม บ่อันเพิ่นมีงานของเพิ่นเขาเช่าห้องไว้แล้วโทรบอก
เออ
แล้วสิเขาไปเฮ็ดอยู่ไส
แถวอันมหาไชพู้น
มันเคยอยู่แถวนั้นแหละเนาะ
อืม เพราะว่า
สิเฮ็ดลาบเนื้อพี่น้องเอ้ย
แบบว่ามัน
พามิมี่มาเด่นเด้อ
เฮ็ดงานแบบว่า มันก็อิสระของเรา
มิมี่
โน่สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดเราไปก็ได้บ่ไปก็ได้มันบ่คืออยู่ตลาดเรานะ
สวัสดีค่ะกันเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะก่อนเร็วเร็วเร็วเอาสวยๆ
คันตลาดเรามันต้องแบบ มันต้องลงให้ได้มันต้องลงคุมื้ออันนั้นเขาแบบเวลา
เออ
ซูเมอร์ซูเมอร์
ซุมื้อ
ไปมินบุรี
เห็นขาวก้มคนพี่น้องเอ้ย
ไปมีนบุรีบ่เราละว่ามหาไชเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มินบุรี มาหาไส้ ไปหาน้องซื่อๆโรงงานสกรีนผ้า
โอ้ไปมหาไชไปหาน้อง
ว้า
แต่ข่อยไป มินบุรี
ไปงานก่อสร้างเนาะ
แล้วกงจับมาเบิ่ง
บ๊อบ
จะเบิ่ง
ว่าหมักจอง
กล้ามข่อยที่ผุนเหมาะสมกับ
ไปเดินเดินเดินเอาย่าง
ไปเอาหมักจองมา
ทรงผม
รถส่ง
ให้แน่ค่ะ
อีหยัง
หมักจองหมัก
เออ
ส่งไป
จอง
มันจะได้จ้อยนะเอ้ยมันจะได้จ้อย
อยากไปแห้งเอาย่าง
หมักจองพี่น้องเอ้ย
40,000 50 50,000
อ่าเฮ้ย
โลหนึ่ง 300,000นะคะแพะโลหนึ่ง600,000 โลละพันพี่น้อง
เกือบร้อย โลหนึ่ง 600,000
นี่แหละก็ถือว่าฝากนี่ได้ทราบเนาะ
เจ๊ละบ่แจวเธอ
ใส่น้ำปลา
ดูหมอ
เอาออกไปไหน
ที่เป็นนางเอกน้องเขาอยู่หัว
น้ำปลาบ่ห้าน้ำปลาอยู่ใส่ดีๆเบิด
นางเอกช่องต่อไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ปลาได้ยอหันมันสิหาย
เท่าแล้วก็สิทำอีมิมี11 12ปีก็สิป้าให้มันน่ะ
เอาเกลือยิบมาใส่แล้วน้ำเกลือ
ทีนี้คันเฮาอยู่เขาเฮาอยู่ข้างในเฮาก็ไปใส่บ่ได้เฮาก็ใส่หมูอันนี้
ช่อง YouTube แต่ก็ปั้นให้เมียเจอก็
ปั้นเนี่ยอะไร
ชั่วโมงเบิ่ง
โอ้เบิ่งจนโทรศัพท์สิพังทั้งอีจอยทั้งไก่ทั้งอีก้อยทั้งเบิดสุดโคตร
ป้าบ้าหันป้าบ้าจังซี่แหละอันบ๊อบป้าบ้าระรับแดกหันปั้นเมียก่อนเพราะว่าเมียบ่มีไผซอย
กูสิ เดี๋ยวมาโทรศัพท์กูพังกูจะไปหาขอเก็บเงินกับเขาซื้อโทรศัพท์ไปว่าได้เปิดซองยูทูบคนไป
ใช่พวกเขาผ่านอยู่แล้วเนาะ เขาก็แบบว่าพันเมียได้หลายคน
ก่อยแซ่บๆเด้อน้องเนาะ
โอ้ย โทรศัพท์อีน้ำตาโทรศัพท์
ฮะ
ก่อยแซ่บๆเด้อ
คือแตก
แซ่บเรื่องแซ่บสุดยอดพี่น้องเอ้ย ระรับ
แต่เป็นนัวได้หลาย
มือระรับนี่แหละ ไปเอาไม่ได้เนาะมึงเฮ็ดหยังขวบ เอามาให้แม่ประเดี๋ยวเนาะ
จะไปเอาอย่าง น้ำปลา ไปเอาไม่อยู่
คิดว่าออกเนาะตอนแรกๆได้กูก็ย่านหายคือกันแล้วนี่
น้ำปลาอยู่ใส่กงน้ำปลาอยู่ตัวแปด เออบ่
มันก็คิดว่าออกเลยสันเนาะว่าสิเอาหยังนี่ตอนนั้น
จากแล้วเมื่อกี้ว่ายัง กูมากูคิดอยู่ว่าต้องมียังกูลงมาอีกรอบหนึ่ง
นี่เนาะมีแต่คำ
อดเอาเอ้ยเนาะอดเอาก็จะก็มาดูข่อยก็สิแล่นเอง
ไอ้ซิมซอยกัน เออ มากินน้ำอยู่ในจอเพื่อนจังใส่
โอ้ยได้อู้แซ่บแบบนี้จางซื่อๆ
จางโน่นน้ำปลาแม่
เนาะลูก
จ้าเลยโก้อยู่ไหนถือว่า ตัวนั้นเอาไว้ขอชื่อขอเปียกไม่เพื่อนไหน ไม่ตู้หาเปียกแม่
กินแซ่บๆเด้อ
ลูกแม่เฮ้ย
มื้อนั้นไอ้คมเขาเอาข้าวคั่วไปใส่เฮ้ย
ลูกก็ออกมาพี่
นี่ใส่คมอยู่บ่นี่ก้อยเนี่ย
เอาหมดนะสมัครหน้าป่าห้าลูกเนี่ยอู้
น้ำโอ้น้ำบักนาว
ไปนั่งรถเพิ่นบ่ได้นอนเบิดคืนเลย
เบิ่งสิซิมก่อนบ่
เอ้ยไหนแล้วนอนบัดอ่า
ปล่อยนอนแล้วขอกินยาเก็บเมารถ
เอาขัวเฮาจะกินหม่องใดมันก็มีได้หาจัง
สิซีมเนาะซอยจุน่ะ
เออ ซิมก่อนเห็นบากก็นี่น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
ปาน่ะบ่กิน กินบ่ได้นะ
กินบ่ได้เฮ้ยแต่ว่ามันอยากมันแซ่บความอยากความอยาก
จุแล้วบ่หา
จูก่อน
จุกับยกไปที่เอาจุแล้วก็เฮ็ด
เฮ็ดเป็นแสบเลยเนาะ
น้ำลายแตกคนตีเด้อ
บ่มีข้าวคั่วบ่เคยแบบอันนั้นใส่ในตี
นี่อยู่เนี่ยมันหาว่าท่านเห็นอยู่ตอนนั้น
หัวใส่แก้วหั่นเนาะ
อันนี้เรื่องหาเบิ่งแถวนะคะ พอดีกับพี่น้องสองอย่างอันนี้แต่มันอยู่ใส่ เอาขัวข้าวขาวเลยค่ะมื้อนะฮะมือดำๆมาอีบ่บ่กลับบ่ได้
ขาวคือกันสิว่าดำๆเถิน คือไปขัวใหม่
บ่เห็นนะเฮ้ย
อืม
อยู่เป็นจัง
แซ่บอีดีเหรอบ๊อบ
อยากอยู่เนาะ
เห็นมั้ยเนี่ย
บ่
เอากล้วยพ่อมจะเทพมื้อนั้นจะไว้ใช้เฮ้ย
แล้วบ่มีก็อยู่หอพุ่นแหล้ว
มันนี่อยู่มื้อนั้นเขาขวไว้บ่
ป้าได้สิเน่าแก่เนาะเฮ้ย
เอ้า บอกว่ามันเทใส่มันเทบ่นี่
ปลายลงยา
มันเอาเขามาติดใส่ตู้เย็นให้ตัว บ่เห็นนี่เนี่ย มันปั้นไปอยู่หันมันไปใส่อยู่
ข้าวกุ้งบ่
ก็เอาบักชนเด้อให้มันขึ้นไปขอเอาเขาเดี๋ยวไปหอ โอ้คลิปตัวนี้
เห็นบ่นี่ หาเอาขวดเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นหาเอาขวด
ไอ้ซุนเขาจะไปจะเคาะเอาเด้อเขาอยู่หอหั่น
เออ
อืม
เออ
บ่เห็นนะ
คนรู้พอ
ดีเลยก็อีกงหาเขากูโฆษณาปรับ
เออเพราะมันผ่านเวลาผ่านเลย
ข่อยก็ยังมาเอ้าเว้ยข่อยเบิ่งมื้อเช้านี่เอ้าคือมีโฆษณาไว้แท้
แล้วพวกนั้นสิละออกจากงานไปได้ไหม แม่นความน่าเลย
เนอะ
คนดู8,300
แต่ทันทีเลยแม่อะไรนะ ดังบะนะ
8,300นะฮะแต่เขาบอกท่านเอามือไปจิบให้มันติดตาม
แต่บอกเพิ่นมาไปเอาอยู่ห้อง
เขายังหวงเด็กบุเด็กมือติดตาม
เอ๋อ
แต่มันบ่มีไปดูกันนะ
ไอ้ต้นที่สถานที่เนาะเฮ้ยเนาะ
แต่ขวเอาตีจักน้อยหนึ่งนี่นะขวจะปับปับ
ไม่อยู่แถวนั้น
มันมีอยู่จักมันอยู่ใส่
อีบอกเอาไป
เออ
บ่อีบ่ไปกับอีกรุ่นใหม่รุ่นใหม่
คอยมาเอาก็บักแตมหันไหน
เออรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เออ
อันนี้รุ่นเก่าเออตัวเมื่อไปรุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่
ดูประกอบข้อกันกับบักแตม มันจักใช่เนาะว่าเขาขัวบักแตมเนาะ
เจ้าก็ดี
นี่คลิปตัวนี้คลิปตัวนี้ยังได้กว่าคลิปอีเนาก็อีกง300อีก็อีเยอะตั้งแต่เดือน200 ปิดก่อนตี ปิดแล้วมันปิดแล้ว เมื่อหนาประธานปิดแล้ว
แม่บอกปิดให้แน่ มามามาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อ พิตตี
เอาเย็นบ่
พิตตี้อยู่กับไผดู
จ๊ะเอ๋
อยู่กับเฒ่าพรม อุ้ยจะมาสีหนาคือเวนี่หึงใหญ่
เบิ่งขอไปเดี๋ยวมันสิเนาะ
เอ้ยจริงจ้าจริงจ้า
เอามานอนเป็นยังไง
น้องไม่มีมาเล่นในห้องเหมือนมากิน
นะ
สบายดีนะ
นะฮะ
ข้าว
ติล่ะสบายดีนะ
เพิ่นมากินข้าวได้บ่เนี่ย
สวัสดีค่ะก่อนสบายดีสวยๆก่อนเป็นนางสาวดาวหรือสิเป็นนางสาวไทย
เออจักที่เป็นนางสาวไรแล้วเด้อพี่น้องนี่ ห้องก็ห้องแคบๆเดี๋ยวอื้อดิบลบดีกันเอาอยู่เนี่ย
เขาก็
เนาะ
ใช่แหละ
นั่งสองแถวอันนี้สองแถวไหล
นะ
ดิบอุ้ยยังนี่ดิบเด้ตัวนี้โอ้ยเป็นตา
บ่ผมจะกินได้บ่
ถ้าเป็นตาแสบดีๆเด้อฮะ
อัน จำเป็นก็กินนั่นแหละบ่จำเป็น
กินแม่สิบ่กินบ๊อบเอ้ย มันน่ากินปานนี่พุ่นอันนี้ซอยจุ น้ำแจ่วสูตรมาพอมาออกก่อนสูตร ผักก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย
จากโฆษณาบ่นี่
จัก
นี่บ่ถั่วใส่ถั่วใส่โต๊ะฮะ
อืม
มัน
มันแตกบ่แม่นบ่
มัน แต่ว่าหาใช่อย่างไรตัวนี้ก็ได้หันได้ถาด
นี่บ่
เออ
เฮ้ย
น้ำบักนาวเอาใส่ด้วยโดดไก่เนาะ
จึง เด้
ใส่ด้วยโดดนี่น้ำบักนาวแล้วฮะ
สาวเด้อบัดนี้
เบิ่งมันสิขวมบ่
เนี่ยจะไปใช้สวัสดิ์จอง
จ๊ะเอ๋ น้องแน่เฮ้
จองหันแน่นี่หันได้จองเลยโอตากามมื้อเช้านี่
น้องก่อน น้องก่อนที่ว่า เขาสิกิน
ใช่ใช่
ตั้งใส่บัดนี้
ข้าว เขาสิกิน
ตั้งตรงนี้
ทั้งสองห้องตรงไหนคือไรเติบไปจ้า ไปเบิ่ง
จะเอานางยางขึ้นเอากระติบขึ้นติ พอได้มันบ่ตักเลยมันก็เอาตักได้เลย
ก่อน เอากะทิออกนอกคนแล้วบัดนี้
ขึ้นนะผู้ตั้งล้างตู้ก็ได้ล้างตู้เพียงนี่บ่เฮ็ดตำๆแล้วก็
เอ่อเนาะหอบเนาะ
พอแล้วเราก็เก็บขนยัดขันยัดขันพอได้นะ
โอ้ยรบดีรบปีก็ไปตีตน
เออจะ